แล้วอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ เราเห็นข่าวการที่มีคนเดินทางเข้ามาในประเทศไทย โดยผิดกฎหมายลักลอบเดินทางเข้ามา แล้วก็นำเอาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาในประเทศไทยด้วยเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความวิตกกังวลใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดบริเวณแนวชายแดนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยต้องเพิ่มความเข้มข้นสำหรับมาตรการในการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายให้มากขึ้นทางคุณไตรศุลี ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่เปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีกำชับไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมากัมพูชาลาวและมาเลเซียว่าต้องเพิ่มความเข้มงวดเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายและพร้อมกันนี้ค่ะต้องไปบูรณาการทุกภาคส่วนติดตามการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายอย่างเร่งด่วนหลังจากที่พบว่ามีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านลักลอบเดินทางเข้ามายังประเทศไทยก่อให้เกิดความกังวลในเรื่องความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด สิบเก้า ท่านนายกรัฐมนตรีกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ไปบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะโดยต้องคำนึงถึงผลกระทบจากปัญหาที่จะตามมาจากการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นสำคัญถ้าเกิดพบเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการลักลอบเข้าเมืองจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไม่มีละเว้นค่ะทางนี้เพื่อสร้างความมั่นใจต่อประชาชนว่าแนวทางการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของไทยมีความรัดกุมปลอดภัยและไม่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทางพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจเข้มตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาในเขตพื้นที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งจากการสอบสวนโรคหญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เธอให้การรับสารภาพค่ะว่าเดินทางจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาแล้วลักลอบข้ามแดนมาที่อำเภอแม่สายผ่านทางบริเวณดังกล่าวพร้อมตรวจสอบจุดเสี่ยงต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ริมแม่น้ำสายซึ่งเป็นชุมชนหนาแน่นทั้งสองฝั่งเลยตอนนี้ก็กำชับไปแล้วให้กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สามจัดกำลังพลออกตรวจตราให้มีความถี่มากขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งได้เสริมกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วของกองกำลังผาเมืองลงพื้นที่เพิ่ม ห้าสิบ นายเพื่อเพิ่มความถี่ในการตรวจตราแนวชายแดนให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ